สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาชม ดอกไม้มาชมกล้วยด่างครับ กล้วยด่าง ปาปัวด่างครับปาปัวกินีด่างครับต้นนี้ โอ้ใบสวยครับ ออกสี เหลืองๆใบด่างครับเพิ่งปลูก นี้สวยต้นราคา 40,000 ครับต้นนี้ ใบสวยมากมากครับ อันนี้เพิ่งลงหลุม หากท่านใดสนใจนะครับ ปาปัวด่างเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ สามารถติดต่อได้ครับ อันนี้มาจากเชียงใหม่เลย อีกต้นหนึ่งคือ ตานีด่างครับต้นนี้ ต้นเขาก็จะมีลาย นี้ตานีด่าง ต้นเขาเป็นลายครับเนี่ยครับเนี่ยเห็นครับลาย อันนี้ต้นสูงมาสวยครับ ตานีด่างต้น 30,000 ครับหน่อนี้ โอ้นี่สวย ต้นเขาเป็นลายเห็นไหมครับต้นเป็นลายริ้ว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 นะครับ หน่อสมบูรณ์ครับ พามาดู ไม้ด่างตานีด่าง นี่ปลูกไว้ มาจากเชียงใหม่เช่นเดียวกันครับ ปาปัวด่าง ตานีด่างอันนี้ปาปัวกินีด่าง โอ้โห สวยครับ เป็นไม้ที่เขากำลังนิยมเล่นกันอยู่ตอนนี้ แดงอินโด อยู่อีกที่หนึ่งครับที่สวนเขามีแดงอินโด อันนี้เขา มาปลูกไว้ สวย ตานีด่าง เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้สามารถติดต่อได้ สำหรับคลิปนี้พามาดู ไม้ด่างครับปาปัวกินีด่าง ตานีด่างแล้วก็ชมดอกดาวเรืองสวยๆครับมีต้นไม้ต้นมะพร้าว ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ